ราคาทองล่าสุด 13 ก.พ. 68 พุ่งอีกแล้ว สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองคำวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 ครั้งที่ 1 เมื่อเวลา 9:03 น.ร่วงลง 100 บาท เมื่อเทียบกับราคาปิดตลาดวานนี้ 12 กุมภาพันธ์ ทำให้ราคาทองคำแท่งรับซื้อบาทละ 46,650 บาท ขายออกบาทละ 46,750 บาท ส่วนราคาทองคำรูปพรรณรับซื้อ 45,813.52 บาท และขายออก 47,250 ขณะที่ทองคำสิงคโปร์วันนี้รายงานว่าราคาทองคำส่งมอบทันทีหรือ Gold Spot เปิดตลาดวันนี้ที่ 2,907 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ขณะที่ค่าเงินบาทเทียบเงินดอลลาร์สหรัฐ เปิดตลาดในประเทศอยู่ที่ 33.98 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ขอบคุณมุมข่าวค่ะ